สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยและเป็นคำถามที่ได้มีน้องท่านหนึ่งเนี่ยนะครับผมถามผมมาใน ไอ จี นะครับว่าพี่เจษผมเห็นในหนังนะครับผมในหนังสงครามเวียดนามหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับทำไมเนี่ยเวลาทหารเนี่ยนะครับผมจะเปลี่ยนซองกระสุนปืนหรือว่า reload ปืนเนี่ยนะครับทำไมเขาต้องเอาแมกกาซีนเนี่ยไปเคาะกับหมวกสองทีก่อนแก๊กๆแล้วค่อยเอามาใส่ในปืนนะครับมันเพราะอะไรกันแน่ให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมลองทายกันมาในคอมเมนต์ก่อนได้เลยสำหรับคนที่รู้แล้วเนี่ยก็อุบๆไว้ก่อนนะเอ๊ะคำตอบเนี่ยมันจะเป็นเพราะอะไรกันแน่มันเป็นธรรมเนียมเหรอหรือมันเป็นการฝึกที่ทหารเนี่ยต้องทำแบบนี้อยู่แล้วถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมไอการเคาะแมกกาซีนกับหมวกเหล็กเนี่ยมันเนี่ยไม่ได้มีแค่ในหนังนะครับจากปากของทหาร จี ไอ ที่เคยรบที่เวียดนามเนี่ยเขาได้บอกกันว่าไอฉากในหนังเนี่ยเวลาที่ จี ไอ เอาแมกกาซีนโดยเฉพาะนะครับผมเป็นแมกกาซีนของพวก เอ็ม สิบหก ไม่ว่าจะเป็นแม็กสั้นหรือแม็กยาวเอามาเคาะกับหมวกเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงโดยเฉพาะในสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับผม จี ไอ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมเอาวิธีนี้เนี่ยมาใช้กันหมดโดยที่นะครับผมทางกองทัพสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีการฝึกนะครับผมให้เอาแมกกาซีนมาเคาะกับหมวกแต่อย่างใดแต่มันเป็นสิ่งที่ทหารอเมริกันในสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับผมมักจะติดเป็นนิสัยแล้วก็ทำไปตามสัญชาตญาณนะครับผมเวลาจะเปลี่ยนแมกกาซีนเหตุผลที่ทหารเนี่ยนะครับผมติดนิสัยทำอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอาวุธปืนเล็กยาวนะครับผมที่บรรจุลูกด้วยแมกกาซีนมักจะเจอปัญหาการขัดลำกล้องหรือว่าการป้อนลูกที่ผิดพลาดเนี่ยนะครับผมบ่อยโดยเฉพาะนะครับผมปืนยุคโบราณอย่างพวก เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง ซึ่งในสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับผมปัญหาหลักๆของการขัดลำกล้องเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างนั่นก็คือนะครับผมการคลาดเคลื่อนของลูกในแมกกาซีนโดยเฉพาะนะครับผมนัดสุดท้ายหรือว่านัดที่อยู่บนสุดเวลานะครับผมเอาแมกกาซีนใส่กระเป๋าดึงเข้าดึงออกเนี่ยไอ้ลูกนัดที่อยู่บนสุดเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนไปอยู่ข้างหน้าได้นะครับผมเพียงแค่มันขยับไปนิดเดียวเนี่ยเวลาเอาแมกกาซีนไปใส่ในตัวปืนนะครับผมแล้วก็ทำการดึงคันลังลูกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกป้อนเข้ารังเพลิงได้อย่างสมบูรณ์เรียบร้อยมันอาจจะนะครับผมมีการขัดลำมีการติดขัดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความชัวร์เนี่ยก่อนจะ reload ลูกเนี่ยเขาก็เลยต้องเอาสันแม็กเนี่ยนะครับผมไปเคาะเพื่อที่จะทำให้กระสุนเนี่ยนะครับผมมันกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่นั่นเองนะครับซึ่งนอกจากตำแหน่งของลูกที่คลาดเคลื่อนไปเนี่ยมันยังมีเรื่องของสนิมและเรื่องของพวกดินทรายนะครับผมที่อาจเข้ามาติดอยู่ในแม็กเพราะในสงครามเวียดนามเนี่ยมันเป็นสงครามป่าถูกไหมครับมันอาจจะมีพวกดินก้อนกรวดนะครับผมเข้ามาติดอยู่ในแม็กก็เป็นได้หรืออย่างสนิมเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในสงครามเวียดนามเนี่ยมันเป็นพื้นที่เขตร้อนชื้นนะครับผมฝนตกตลอดเวลาเหล็กที่เอามาทำแมกกาซีนเนี่ยนะครับผมมันอาจจะมีสนิมและทำให้การป้อนลูกเนี่ยมันฝืดการเอาแม็กไปเคาะเนี่ยนะครับผมมันก็สามารถไล่พวกดินพวกก้อนกรวดนะครับผมหรือสนิมออกไปได้ระดับหนึ่งซึ่งไอการทำแบบนี้เนี่ยนะครับผมถึงมันจะมีข้อดีอยู่นะแต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเวลาเราเอาแม็กมาเคาะกับหมวกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดแน่ๆเลยเนี่ยมันคือเสียงดังถูกไหมครับซึ่งนั่นเป็นตอนกลางคืนที่ต้องการความเงียบเนี่ยพวกเวียดกงเนี่ยอาจจะได้ยินได้ กับสองเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้แมกกาซีนเนี่ยนะครับผมมีความเสียหายโดยเฉพาะแม็กที่ทำจากอลูมิเนียมเคาะบ่อยๆเนี่ยนะครับผมมันอาจจะทำให้มันบุบแล้วก็ใช้งานไม่ได้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับในวันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมจะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างตอบถูกกันไหมทายถูกกันหรือเปล่าถ้าชอบใจยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ